สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านคงคุ้นเคยกับการปลูกและการจำหน่ายลำไยในแบบเดิม ๆ ซึ่งอาจประสบปัญหาเรื่องราคาที่ไม่แน่นอน และผลผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมคะ เพื่อตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาเหล่านี้ สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงกลาง ได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง ปีงบประมาณ 2568 ณ แปลงใหญ่ลำไยตำบลพญาแก้ว อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน โดยดำเนินกิจกรรมดังนี้ จัดเวทีระดมความคิดเพื่อวางแผนการผลิต พัฒนา และเพิ่มมูลค่า ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางการพัฒนาผลผลิตลำไยสดช่อ จัดฝึกอบรมเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาสินค้าให้แก่เกษตรกรจำนวน 2 ครั้ง เกษตรกรจำนวน 30 ราย เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานการผลิตลำไยคุณภาพ ภายใต้สภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การจัดการดินปุ๋ยอย่างเหมาะสม การควบคุมศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน และการพัฒนาคุณภาพโดยการสางช่อผลลำไย พัฒนาสู่ลำไยมูลค่าสูง พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติจริงจากเกษตรกรต้นแบบ เกษตรกรได้เรียนรู้มาตรฐานการผลิตลำไยคุณภาพ และสุขอนามัยพืชลำไย และการแปรรูปลำไยอบแห้งเนื้อสีทอง และลำไยอบแห้งทั้งเปลือก นอกจากนี้แล้วยังมีการพัฒนาสินค้าเกษตรด้านการวิจัย การผลิตที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ โดยดำเนินการคัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมดำเนินการแปลงทดสอบ และกำหนดแผนทดลองเพื่อทดสอบจำนวน 4 แผน ได้แก่ 1. การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินร่วมกับการสางช่อผลลำไย 2. การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและไม่สางช่อผลลำไย 3. การใส่ปุ๋ยตามที่เกษตรกรปฏิบัติ ร่วมกับการสางช่อผลลำไย 4. ใส่ปุ๋ยตามที่เกษตรกรปฏิบัติและไม่สางช่อผลลำไย โดยในการทดลองครั้งนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 4 ราย ขนาดพื้นที่ 14 ไร่ การพัฒนาการสร้างมูลค่าเพิ่ม การตลาด และการประชาสัมพันธ์ ได้สนับสนุนป้ายแสดงสินค้า ตะกร้าบรรจุภัณฑ์ให้แก่เกษตรกร รวมถึงส่งเสริมให้มีการจัดจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ เพื่อยกระดับและเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า เราพร้อมสนับสนุนและเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ